ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน เลขล่างนะครับ ก็ได้ลงให้ไปแล้วเนาะ คลิปก่อนนะ ก็ บ่มีหยังหลาย <coughs> เลขล่างก็ได้มันก็ตามที่ลงให้นั่นแหละนะ แต่ว่าจะขอเพิ่มเติมอีกจัก3หาง นะ อันนี้เป็นเลขบนนะครับเลขล่างเดี๋ยวจะว่ากันไหมเอาเลขบนมาให้ พี่น้องขอกันมาหลายนะครับบอกว่าขอคู่โต๊ดบน โต๊ดบน โต๊ดบนก็คือปกติผมจะลงหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยให้ตายตัวเนาะ ทีนี้นะครับ นี่ <coughs> เบื้องหน้าสูตรมันนะครับ เด่นบน10หน่วยนะมา10หน่วยเท่านั้นนะครับ10หน่วยเท่านั้น สูตรนะครับมันก็บ่ได้ยากพอปานใดนะ1 2 3นี่เอา3เอา2ตำแหน่งนี้บวกกันแต่บวกตามที่ผมไอขีดให้นะครับ6 <coughs> บวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่ นะครับ นี่ปากกาก็ได้ เนี่ยนะครับ6บวกกัน3ครั้งนะก็หลักหน่วยบนนะครับ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน3ครั้งนะสูตรมันก็ได้นี่ละ1บวก6บวก6บวก6นะครับ บวกกัน3ครั้งนะ6บวกกัน3ครั้งได้18 8บวก1เป็นเลข9 9ให้เพิ่ม เป็น0ลดเป็น1นะ มันจะได้901นะ พี่น้องยังงงเด้อ6บวกกัน3ครั้งนะครับ6 3 18 8บวก1เป็น9ได้เท่าไหร่เอาไว้ตรงกลางเพิ่ม1ลด1นะครับ เน้นย้ำว่า10หน่วยเท่านั้นนะครับงวดต่อไปออก9 1 3 1 0 6นะ0นะครับมาที่ตำแหน่งหลัก10ผม ขออนุญาตวง ว่าตัวใดมันมา0 0มันมาหลัก10หรือสิวงที่หลังดีกว่าเดี๋ยวถ้าผมวงสิเดี๋ยวพี่น้องสิงงเนาะ เอา ตัวบวกมันก่อนเนาะ6บวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อย ก็ได้เลขตัวเก่าละ6 3 18นะครับ6บวกกัน3ครั้ง6 3 18 8บวก1เป็น9 9เขาก็ไว้ตรงกลางเพิ่มเป็น0 โอ้ได้901อันนี้ต้องเป็น8ไหม นั่นทำปุ๊บผิดปั๊บนะครับ กระซ้างมัน นะ มันต้องเพิ่มต้องลดนะ เพิ่ม1ลด1นะอันนี้ผมเขียนผิดเองนะครับ ได้890นะครับ งวดต่อไป121 789พี่น้องจะเอาเลข8หรือเลข9มาไว้10กับหน่วยก็แล้วแต่นะมันได้890 6 3 18 8บวก1เป็น9ไว้ตรงกลางนะบ่ผิดแล้วละ <coughs> ต่อไปนะครับ อันนี้บวกกัน3ครั้งมาบวกหลักร้อย9คูณ3 27 7บวก7นะครับ9 9 1 9 9 2 18 9 3 27ได้เลข7 7บวก7เป็น14ได้เลข4 4ไว้ตรงกลางนะครับเพิ่มเป็น5ลดเป็น3ได้3 4 5ออก3 7 5 8 0 5นะครับ5มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยเดี๋ยวผมสิมาวงที่หลังเนาะผมยันพี่น้องงง5บวกกัน3ครั้ง5 3 15เอา5 1 5 5 2 10 5 3 15ได้15 15บวก8เป็น23ได้เลข3 3ไว้ตรงกลาง3ก็เป็น4ลดเป็น2ได้2 3 4ออก0 9 3 3นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3บวกกัน3ครั้งกับเลข9เด้อ 9 <coughs> ไปบวก0มันก็ได้9คือ9ละ9ไว้ตรงกลางเพิ่มเป็น0ลดเป็น8ได้8 9 0ออก1 1 9 6 9มาหลัก10เดี๋ยวค่อยคุยกัน6 1 6 6 2 12 6 3 18 8บวก1นะครับ ผมเขียนเลข6แต่ว่า6บวกกัน1ครั้งได้6 6บวกกัน2ครั้งได้12 6บวกกัน3ครั้งได้18 6 3 18 8บวก1เป็น9 9ไว้ตรงกลาง0ลดเป็น8ออก5 1 9นะครับ ต่อไป9 1 9 9 2 18 9 3 27ได้เลข7นะครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27ได้เลข7 7บวก5เป็น12ได้เลข2 2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ออก4 1 1นะ1 2 3 1บวกกัน3ครั้งก็ได้3เอา3ไปบวก4ได้เลข7นะครับ3 <coughs> 1บวกกัน1ครั้งก็ได้1 1บวกกัน2ครั้ง1บวกกัน3ครั้งก็ได้เลข3 3ไปบวก4เท่ากับเลข7 8 6ได้6 7 8นะครับเพิ่ม1ลด1เนาะ ออก4 1 7มาที่หลักหน่วย 7 1 7 7 2 14 7 3 21ได้เลข1 1บวก4เป็นเท่ากับเลข5 5ไว้ตรงกลางเพิ่มเป็น6ลดเป็น4 4 5 6ออก6 5 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6ได้เลข6นะครับบวกกัน3ครั้ง2 1 2 2 2 4 2 3 6 6บวก6อ้าวลืม ขีดหลักร้อยให้เอา <coughs> จังที่ละ6 6บวก6เป็น12ได้เลข2 2ใส่ตรงกลางเพิ่มเป็น3ลดเป็น1ได้1 2 3ออก8 7 3 3บวกกัน1ครั้งก็ได้3 3บวกกัน2ครั้งได้6 3บวกกัน3ครั้งได้เลข9 3 1 3 3 2 6 3 3 9 9บวกไปบวก8เท่ากับ17ได้เลข7นะครับ7ลดเป็น8ลดเป็น6ได้6 7 8ออก9 0 7 1 2 3 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21ได้เลข1 1ไปบวก9เท่ากับเลข10ได้เลข0 0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1ออก9 0 6 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18ได้เลข8 8บวก9เท่ากับเลข7เพิ่ม8ลดเป็น6ได้6 7 8นะงวดปัจจุบันงวดที่ถึงนะครับได้6 7 8 10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบน เด่นที่6 7 8ทีนี้มาดู <coughs> มาเบิ่งตัวที่มันเข้านะครับ <coughs> บวกกันแล้วละมันก็ได้890ออก106 0เข้าที่หลัก10นะครับ บวกกันได้890เหมือนเดิมนะเลข9เลข9หลักหน่วย3 4 5อันนี้เขาที่เลข5อันนี้เขาที่เลข9 5หลักหน่วย2 3 4 3หลักหน่วย นะ8 9 0 9หลัก10อันนี้กับ890อีกนะครับ890 9หลักหน่วย 1 2 3บวกกันแล้วนะ9 9บวก9 9 3 27 7บวก5เป็น12ได้เลข2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ได้1 2 3 1นะครับจะไว้ที่หลัก10ก็ได้หลักหน่วยก็ได้เพราะว่าเน้นที่10กับหน่วยเท่านั้นนะครับ เข้าที่เลข1นะ อ่ะ มันบ่ไปหลักร้อย นะครับอยู่ที่10กับหน่วย6 6 7 8 7มาที่หลักหน่วยนะครับ4 5 6 5มาหลัก10 6มันไปหลักร้อยผมไม่เอา ผมหา10กับหน่วยบนนะครับ หา10กับหน่วยบน เนี่ย2นะออก6 5 2พี่น้องก็เอา2บวกกัน3ครั้งนะครับ2บวก1เป็น2 2บวก2คูณนะหรือ2 1 2 2 2 4 2 3 6ได้6 6บวก6เป็น12เอาไว้ตรงกลางเพิ่ม1ลด1นะครับอธิบายชัดเจนเนาะ ได้1 2 3ออกที่8 7 3 3มาหลักหน่วยนะครับ นี่เหมือนกันเนี่ย3นี่เอาบวกกัน3ครั้งเลย3 3 1 3 3 2 6 3 3 9ได้เลข9 9บวก8เป็น17 7ไว้ตรงกลางนะครับ เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ออก9 0 7 7มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะ อันนี้มันเป็นสูตรเก่านะสูตรเก่าผมก็ใส่แต่ว่า ผมไม่ได้มาแยกให้พี่น้องเบิ่งแบบว่ามันมาแค่10กับหน่วยนะ ปกติคู่โต๊ดผมจะลงหลักร้อยกับหลักหน่วยนะแล้วก็หาหลัก10ใส่เองทีนี้ว่ามันมา10กับหน่วย ไอ้สูตรนี้นะครับมันมา10กับหน่วยเท่านั้น นะ6เอานี่ก่อนก็ได้อะ7 1 7 7 2 14 7 3 21ได้เลข1 1บวก9เป็น10ได้เลข0 0ไว้ตรงกลางเพิ่ม0ก็เป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1ออก9 0 6 0มาตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดนี้นะครับงวดปัจจุบันงวดที่จะถึงนะ6 1 6 6 2 12 6 3 18ได้เลข8 8ไปบวก9เท่ากับเลข7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ได้6 7 8นะครับ6 7 8มา10หน่วยบนนะ พี่น้องก็เห็นนะครับ <coughs> เนี่ย มันก็ที่เข้างวดแรกเข้าหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยหลัก10หลักหน่วย อันนี้มาหน่วย ก็ได้มา10ก็ได้นะมาหน่วย10หน่วยหน่วย แล้วก็10แต่ส่วนมากมันจะมาหลักหน่วย แต่ว่า10ก็มานะครับ หลัก10นี่มันก็เข้าตั้งแต่ที่แรกเนี่ย10นะครับ แล้วก็เข้าหน่วยมา3งวดแล้วก็มาเข้าหลัก10แล้วก็มาเข้าหลักหน่วย3งวด ก็มาหลัก10เข้าหลักหน่วย มา2งวดแล้วก็มาหลัก10งวดเนี้ย6 7 8นี่มาไม่10ก็หน่วยนะครับ6 7 8คิดว่ามั่นใจว่า10หน่วย นะ แต่อย่าเพิ่งไปเอาหลักร้อย ถ้าพี่น้องมีเลขวิ่งแม่นๆนะครับจับกับ6 7 8เท่านั้นนะ2ตัวนะครับเป็น2ตัวบนนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ชัดเจนถ้าเกิดบ่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนบวกผิดตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับคุยกันได้ นะก็บวกกันเห็นๆนี่แหละผมก็ พยายามนะครับพยายาม ให้พี่น้องเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ว่ามันมาจากไหนเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนี้เป็นงวดที่12นะ งวดนี้เป็นงวดที่12สำหรับ10หน่วยบนนะครับ6 7 8มันจะมาหรือไม่หรือว่ามันไปติดดับติดเด่นของอาจารย์ไหนติดดับสายแข็งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันพูดคุยกันนะครับผม เปิดรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิลง เป็นคู่โต๊ดนะ หลักร้อยกับหลักหน่วยปกติผมสิลงหลักร้อยหลักหน่วย แล้วก็ให้หาหลักสิบใส่เองอันนี้มันมา10หน่วย แต่คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะมาที่หลักสิบนะ เพราะว่าสูตรต่างๆผมก็ได้คำนวณมาแล้วละแต่ว่า เวลาที่มาอธิบายแล้วก็ให้พี่น้องเข้าใจนะผมอยากให้เห็นพี่น้องชัดเจนว่าไม่ใช่ยกไปยกมายกไปยกมาเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะครับแต่ตัวเลขอ่ะผมได้คิดได้คำนวณไว้แล้วนะครับ พี่น้องก็เห็นพี่น้องก็มันไม่ได้ใช่ ใส่เลขหลายตำแหน่งพบบันไดนะใส่เลขแค่2ตำแหน่งบวกกัน พี่น้องก็ไปทำดูถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ พี่น้องได้10กับหน่วยแล้วเนาะ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงหลักร้อย กับหลักหน่วยนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยถ้าเกิดว่าหลักหน่วยมันมาตรง6 7 8นี่ก็พี่น้องก็ต้องหาหลัก10มาอีกทีนึงนะแต่หลักร้อยมีแน่ๆหลักหน่วยมีแน่ๆ ถ้าเกิดว่าหลักหน่วยมาตรงนี้หลัก10ก็ต้องหาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าหลักหน่วยมันไม่ตรงนะครับหลักหน่วยมันไม่ตรงกับสูตรนี้ พี่น้องก็ถือ2ตัวแน่ๆ3ตัวแน่ๆนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าสลับหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ สวัสดีครับ